ขอต้อนรับเข้าสู่ซ่อง <laughs> ร้อยหมักม่วงอีกแล้ว โอ้ยตาย มาร้อยหมักม่วง มาแม่มาแม่มาแม่ เออบิดได้
อ้าวยังไม่แหละ
เออต้นเลี้ยงอะบิดบิดใส่ผกเสือลงมา ผู้อยู่เทิงผู้ จอมยุก อยู่เทิงผู้
ยอด
บุญอยู่นะ
การงานสร้าง
บ่ให้ขึ้นมันก็ขึ้น เอาก็ได้หลายบอเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่ง หมักแง้วได้เนี่ยบ่แม่นยังได้ดงหมักแง้ว หมักนาวแตกเลยไม่ต้องซื้อ อุดมสมบูรณ์พริกมาข้างนี้ก็มะขามพริกมาข้างนี้ก็มะม่วงเลย เออต้องมาเถิมเถิมแล้วบ่มใบเอาไปกินกับเขา บิดบิดไว้ มาแม่มาแม่มาแม่ ไปเด้อเมื่อเด้อเมื่อเด้อ อันนั้นก็เจ้าป่วนผู้หนึ่งได้เพิ่นก็ได้ โอ้ยฮารีก่อน ฮารีก่อน <laughs> มาแม่มาแม่ก่อนเงิน บ่ไปบ่ไป
อ้าวหล่นนะ
เออบ่เป็นนะ
หล่นลงไปหกเสือแล้ว
บ่บ่เป็นหยังบ่แตก บ่ซ้ำ หล่นออกมาเสือเมื่อแหละ
ยังยังรออยู่
ปลาโต เดี๋ยวจะให้เบิ่งเขาได้หลายแน่นอน เขาสิเบิ่งอยู่ โอ้ยเห็นอะไรปะ
ตั้งไว้
เฮ้ยตั้งไว้
ตั้งไว้
สิหับเอาอันหมักม่วงน้ำบุญอยู่ก่อน มา
หาได้มือเดียวอีก
มือเดียวอีกอ่ะ
นะ โอ้
เออ เออ ได้เลยมา เออ เฮ้ย โอ้ยพลาดนะเลยดิ มา เออ โอ้โหฟุก อ้าวตกเอง มาเลย มันตกใส่เมื่อกี้ อ้าวเมื่อกี้นี่มันตกใส่
เมื่อแล้วก็เอาข้าวตู้เย็นไว้เนาะ
อืม
ตัวได้สุก
โอ้ยมันอยู่ในคุณพี่น้อง มนเขาอันนี้ โอ้ยมันตกเองไงวะมัน อยากอันนี้มันอยากซ้ำ หมากม่วงที่มันตกเองแล้วมันอยากซ้ำมันบ่คือเราไปเอาจากต้นแล้วบิด สุกแล้วอ่องล่องเลยนี่ เราบ่ได้ซื้อ ทำอะไรบ่ เนาะ นี่ นี่คือมะม่วง เห็นปะ สีเต็มลังแล้ว เนาะ ก่อนเงินมาแม่มาแม่ นี่ คอยคอยเด้อระวังเด้อเออไปเก็บหมักม่วงอันโตอันมันตกงินปุยันงัวกิน โอ้ย อะไรแล้วบ่ไปบ่ไปเขาสิกัดหัวนะมาแม่มาแม่ บ่ดื้อ ไปเด้อป้าป้าพามากินอันปาเต้ปะ ถ้าคือนี่จะมันตก นี่ควายจุบจีก็มีเห็นบ่ควายบอกแล้ว ควายจุบจี ควายจุบจีค่ะบอกอัน เด้ หมักม่วงซ้ออันนี้ ม่วงซ้อมันตก ฉันก็ว่าป้าเมื่อป้าไปลูกป้า ป้าป้า เมื่อป้า เมื่อป้า ป้าป้าป้าเมื่อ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  โอ้ยใบมะขามกับบไดอึดได้อยากเนาะเฮาคือซื้อว่ามันใบมะขามกันนี่นี่เฮือนบไดอึดนี่ ดิน ไปตลาดตะลีไปซื้อใบมะขามมัดหาพันพอ บไดอึดใบมะขามทิ้ง ใบมะขามบไดอึดนะ ใส่ต้มใส่แกงหาเออวะ เออมื้อหน้าบ่ซื้อ ได้แต่หมกม่วงซอมาให้เจ้าหน่อยนะ มาเด้อมาเด้อ นี่เมื่อปะเด้อ ก่อนเงิน นี่เมื่อปะเด้อ เมื่อหาปะปาไปไปไป เนาะ ลายๆนะ
ทุกอย่างว่าเดือดเลยเหรอ
เออตัวเหิมกับบิดลงมาโหลดมันหักซุกเองมันมาซุกอยู่หลุมไหมมันเถิบมันเลย เออบิดลง ป้าเกือบถึงหัวเอื้อ
หล่นเอง
หล่นเองวะ มองตั้งใจโยนลงมานะบุญยู
ว้าว
แตกเบิ่งแล้วมันหล่น
มะม่วงดิบอ่ะ
บดิบแล้วมันเหิมเลยนี่ฮะ เหิมเมื่อแล้วซ้ำนี่ฮะหมากนั่นนี่ฮะเหิมหมดเลย เอามือกินสม
พอดีแค่
อืม ไป ยังบ่หมดนะ
พอแล้ว
สิลงมาเลยนะบัดนี้
วงกัน
ค่อยๆเด้อ ให้กำลังใจเอ็มบุญอยู่บ่ฮะ ยังเหลือในหัวลงมาจะไปเอา กองจุบจีหาหลายหลายบุญหนุ่มเอาเสียมมาคุดคุดเอานี่ได้เด้อฮะมันเป็นควายอยู่ฮะนะ
บ่ได้มาเอาสับมือเรื่อง
อันนี้นี่แถวนี้ฮะกกม่วงนี่แล้วก็ไปเอาหมักแง้วเขาไปเอาหมักม่วงในดินแล้วก็เขาไปเอาหมักแง้วเมื่อระวังหงาใหม่มันจะตายอยู่ตัวนี้อืมนักเลง
จะมาเกิมได้นี่
เออลงได้บ่
ไม่
ฮะ
ใช่
เออลงมาสิน้องหลาเป็นอะไรแหละน้องมันก็เลยได้แนว <laughs> พอต้องทำมันได้แนวคอยหมักปีนหรือหมักคือคือคือกันกับหลาเลยโอ้เสียงรถขักอะไรพอต้องทำมันได้แนวไผแนวเฮาอะไรเห็นเฮาเฮาก็หมักปีนก็มักขามก็มักยมปีนหมดคือกันเลย เออลงมาเออเออ
ป้าแต่กินหมด
แตกเลยมันตกลงเอออันนี้ซ้ำนี้ให้มันเหิมแล้วนี่ค่ะพอได้บ่มนี่บ่มมันเหิมเลยผักมาให้บักนัดแน่อืม
คือนั่น
อืมไปมันยกเอาลังเออสิถือใหม่กลับไปเอาข้างในมันหล่นเต็มอยู่ไปเอาก่อนไปบ่คือพวกเขาไปเอาบัดเดียวเลยใส่ผกเสือนะมาแล้วยกลังออกมาเอาลังออกไปนอกเอ้ยสิเอ้ยแบกใหม่ยกบ่ไหวแล้วเพื่อน
โอ้ได้ไรเติบ
เออบ่ได้ผักเลยบักนัดรอบที่แล้วมองมองท้องให้ได้หน่วยเดียวมันหล่นเด้นี่ยังอยู่ฮะอยากกินนะ
บ่อยากหน่วยพี่ใกล้กันหน่วยพี่
บ่ขึ้นนี่เด้ผาดเอาเลยเลยมันก็ตกเลยสิกินบ่ปะบ่กินเลยกับบ่เอา
ต้นบางแง่บ่มืออายบ่
เอาไปเอาเก็บอันนั้นก่อนเขาไปเก็บเอาก่อนไปเก็บเอาเราเอาเอาใส่ผกเสือมาเด้อแล้วปิดกล่องไว้เอื้อสิไปถ่ายกบมาแงวออกมาแล้วปิดกล่องไว้เอ้ยไปถ่ายกบมาแงวชีวิตบ้านๆสิเอาอันเขามาเอาหมักแงวให้ผัวก่อนให้พ่อบ้านก่อนว่าไปสุภาพสุภาพเนาะเออหมักแงวพ่อบ้านก่อนขอในเด้อเคยหมักแงว ไปเด้อไปเด้อเนี่ยมักแงว ผู้เห็นบ่พี่น้อง ไปติดตามตอนต่อไปเนาะถ้าน้องชายมา เฮากับซีแมนก่อนแป๊บหนึ่ง บ๊ายบายขอบใจที่ติดตามส่องหลานรับรองอย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้หลานในเด้อกดกระดิ่งพร้อมบ๊ายบายขอบใจสบายดี โอ้ย <laughs> บ๊ายบาย ใหม่ตกแล้วล่าสุดไปใส่ลูกฮะ ป้าป้าเด้